มาแล้ว พี่ไปเข้ากล้อง ตรงนี้แหละเธอ ของพี่ก็คือ
พูดคุยกันถึงแนวทางแล้วก็ปัญหาต่างๆที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับ ก็ตกผลึกอย่างที่นำเรียน
เองก็จะประสานจุดฉุกเฉินเตรียมให้รวมถึงจอง ICU เตรียมเผื่อกรณีมี emergency ให้นะครับ ในทีมเนี่ยได้มี assign คนรับ
กันว่าคงจะต้องหาคนในพื้นที่หลักนะครับ คนในพื้นที่หลักก็ ในส่วนของสาธารณสุขเนี่ยสาธารณสุขอำเภอเนี่ยก็มองไปที่อสมก็มีให้บอกวันนั้นเราก็คุยถึงเรื่องแสงสว่างไฟฟ้าเพราะว่าบางทีช่วงตีสี่ตีห้ามันอาจจะมืดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เทศนั่นคือ150,000ของจังหวัดกาญเนี่ยได้เป้าหมาย 1,988 คนนะคะ สรุปจำนวนผู้เข้าสมัครเข้าร่วมค่ะ
ก็กราบเรียนนะท่าน ศรีนะครับสำหรับรองรับ VIP นะครับผมแล้วก็ เริ่มทำพิธีการประมาณ 10 โมงนะครับผม รอท่าน ทางท่านผู้ว่าราชการแดงสำหรับ รวบรวมข้อมูลนะครับผมแล้วก็จะมีคุณหมอประจำบูธทั้งบนทั้งล่างนะครับผมที่ได้รับแอสไซน์แล้วนะครับผมอันนี้ก็แผนที่การจัดงานวันนั้นนะครับ สไลด์ถัดไปครับ ด้านหลังของงานวันนั้นนะครับผมอันนี้ตัวอย่างนะครับเป็นป้ายขนาด 10.8 คูณ 2.4 เมตรนะครับ สไลด์ถัดไปครับ อันนี้ก็เป็นถวายพระพรครับสไลด์ถัดไปครับ แล้วก็มีพิธีเปิดตัดริบบิ้นนะครับผม ครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของป้ายที่เป็นพระราชกรณี สไลด์ถัดไปครับตอนนี้ก็เป็นหนึ่งในป้ายที่จะตั้งในวันนั้นนะครับใน8ป้ายนะครับผม สไลด์ถัดไปครับ ก็จะมีป้ายพระราชเรื่องสโตกนะครับผม 1.2 เมตร 8 ป้ายนะครับผมครับสไลด์ต่อไปครับอันนี้ตัวอย่างสไลด์ที่จะติดในงานทั้งหมดป้ายที่ติดในงานนิทรรศการทั้งหมด สำหรับกิจกรรมวันที่ 29 ตุลาคมนะครับผม จะเริ่มเป็นวันอาทิตย์นะครับจะเริ่มตั้งแต่ agenda นี้จะเริ่มตั้งแต่ประมาณตี 4นะครับเริ่มรวมพลกันนะครับก็ เริ่มพิธีการประมาณตี 5:30นะครับเริ่มพิธีเปิดเฉลิมพระเกียรตินะครับเปิดกรวยแล้วก็ มีชายและสามรางวัลหญิง 10 กิโลสามรางวัลชายและหญิงเหมือนกันครับรวมทั้งหมดเป็น 12 รางวัลในงานนะครับผม ก็ในงานเนี่ยพิธีเปิดเนี่ย เราจะใช้ว่าคนที่ขึ้นเวทีก็จะประกอบด้วยประมาณ 7 ท่านนะครับประกอบด้วยท่านผู้ว่าหรือว่าตัวแทนนะครับผมท่านสส อำเภอธรรมกานะครับผมแล้วก็ เปิดแต่ลงเสร็จก็จะมีทีมกองยาว ตีอีกทีหนึ่งนะครับว่าตอนช่วงที่พิธีเปิดต่อด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นทีมไม้รวมนะครับอันนี้ก็จะเป็นเวทีใหญ่ที่ทำพิธีเปิดกลวยตรงนั้นนะครับ ตรงล่างรูปข้างล่างตานี้จะเป็นเกวียนแล้วก็จะมีม้านะครับผมทางทีมอบต.ท่า